สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาอีกแล้วเด้อเสียงแก้วแก้วสาวบ้านเชียงแหวทะเลบัวแดงค่ะ เป็นยังไงเนาะอยู่ดีไม่แห้งกันบ่เนาะค่ะเนาะบ่ได้พ้อกันเป็นอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ใกล้แล้วเด้องวดสิมานี่ซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อ <laughs> ผู้ใดได้โตใดก็ซื้อเอาเด้อค่ะเด้อบ่ถูกงวดหนึ่งมันก็ต้องถูกงวดหนึ่งแหละเนาะกินข้าวไปเนาะมื้อนี้สิพามากินซุปบักมี่ค่ะ ซุปหมากมี่พ่อใหญ่สีแม่ใหญ่สีเราบ่มักบักมี่ <laughs> บักมี่กระป๋องค่ะ ซุปใส่ปลาทู แล้วก็ป่นแห้งค่ะป่นไว้เป็นกระปุกเลยป่นปลาซาบะ ซาบะปูๆออกมาให้นะคะเนาะ ป่นไว้กินเป็นอาทิตย์ กินกับซุปบักมี่ มาค่ะมาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวบิ๊กบอสแล้วก็ working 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 หนุ่มเดนมาร์กแฟนเพจ <laughs> อีหมอนแล้วสิเลวมิวสิก อ้าวมาโชคดีมีแฮงกันสุกคนค่ะ กินไวน์ขาวมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะก็บ่แม่นหยุดดอกไปเฮ็ดงานอยู่เครื่องมือ สโกนค่ะ โชคดีร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะ เบิ่งคลิปนี้แหละค่ะให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เด้ออยู่ดีมีแฮงค่ะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจค่ะ กินกับไปกับสาวบ้านเชียงแหวหรือเถาบ้านเชียงแหวค่ะ <laughs> เสียงแก้วๆ สโกนค่ะ มีแนวลองข้อจักหน่อยก็ดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กินข้าวกับข้าวเหนียวค่ะหนึ่งข้าวเหนียวกองบักใหญ่หนึ่งเพ่มาเด้อพี่น้องนะ พุ่นน่ะข้าวเหนียวไหม้ค่ะจักไหม้คือเก่าดอกข้าวแก้วว่าไหม้ก็ไหม้นะเพิ่น นุ่มๆค่ะ ขาวอ่ะค่ะผู้เบิ่งกองข้าวเหนียวข่อยพี่น้อง ปั้นค่ะบัดนี้ ลูกอีสานแท้ต้องปั้นค่ะ ปั้นเบิ่งข่อยปั้นข้าวเหนียวพุ่นน่ะ นี่อีสานแท้สาวอุดร คุยค่ะคุยซุปบักมี่ ซุปบักมี่ซุปบักมี่ไม่ได้กินโดนแล้วค่ะบักมี่ ครับครับ ซุปหมากมี่ ว้าแซ่บครับ ใส่ปลาแดก ขัวพริกขัวหอมค่ะ ขัวพริกขัวหอม ขัวกระเทียม หอมหอม มีกุ้งน้อยเคียงข้าง <laughs> ป่นไว้เป็นอาทิตย์ค่ะ ขัวหอมขัวกระเทียมป่นแห้งๆ เฮาอยากกินเฮาก็ตักมากินค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลา โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องซุปบักมี่ ผัก มื้ออื่นหมอนมิสเตอร์แล้วสิเฮ็ดมิวสิก <laughs> Nice to meet you แล้ว <laughs> ผักกาด บ้านเฮาเอิ้นผักกาดกวางตุ้งบ่ คือผักกาดอีหยัง ผักกาดหยังดอก ข้อยเอิ้นบ่เป็น เอิ้นผักกาดนี่ล่ะ ป๊าด แซ่บ บ่ได้กินแบบซุปบักมี่บ่แม่น 10 ปีแล้วบ่เนี่ย แซ่บคัก บักมี่ต้ม ต้มแล้วอะ ใส่กระป๋องมาค่ะ แซ่บอยู่ แต่ก็บ่คือบักมี่สดเฮาอยู่ค่ะ บักมี่สดเฮาแซ่บกว่า แล้วใส่กระป๋องให้เบิ่ง กระป๋องละ 25 โครน แซ่บคือกันค่ะ แก้แง่นแก้เครียดได้อยู่ <laughs> หมากมี่หรือว่าขนุนค่ะ หมากมี่ขนุนไทยแลนด์ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ว้า บ่มีแนวรองคอก็บ่แล้วเด้เนาะ เฒ่ามาแล้วก็ได้ บ้านเฮาจะบ่อึดค่ะเนาะ อยู่นำฮั้วนำสวนเต็มอยู่ นี่ นำเป็นบ้าน ปลาทูนึ่งค่ะ บ่มักทอด นึ่งคือบ้านเฮา ปลาทูนี่ก็ ปลาทูใส่ช่องแข็งมาเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บ แซ่บคือกันค่ะ เฟิร์นมาก คำเขาคนอีสานสิใหญ่ๆ จังซี้ล่ะค่ะ กินน้อยบ่เป็น ถ้าคนลาวแท้นี่ คำเขาสิใหญ่ค่ะ เพิ่นก็สิมาปั้นไว้แบบนี้ค่ะ เพิ่นก็สิมาปั้นไว้เนียงๆ แบบนี้ เขาเอิ้นเนียงค่ะ แต่คนไทยเอิ้นอีหยังข้อยก็บ่ฮู้ เปิ้นให้มันนิ่มค่ะ ให้มันนิ่ม บ้านข้อยเอิ้นเนียง เนียงข้าวเหนียว เอามาบีจ้ำเนาะค่ะเนาะ แซ่บคักพ่ออีแม่ซุปบักมี่มา คั่วหอมคั่วกระเทียมก่อนเลยค่ะเด้อ แล้วก็ซุปใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ผู้ใดบ่กินปลาร้าก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ ใส่ชูรส ผงแซ่บ บางคนก็ใส่ในบักงานำค่ะ เพราะบักงามันสิเฮ็ดให้หอม แต่ข้อยบ่ใส่ ให้บักงาข้อยสิใส่ตอนแต่ซุปอันหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ บ้านข้อย แต่ผู้ใดสิใส่ก็ได้ค่ะ ซุปบักมี่ก็ใส่ได้บักงาได้ แล้วแต่ผู้ใดมักเลยชอบ แซ่บคือกันค่ะ บ่ได้กินข้าวเหนียวโดนแล้ว ขี้คร้านนึ่งมันแม่นหยังดอกค่ะ แต่ว่ามันก็มีหวดมีมวยคือกัน หวดมวย หวดมวยมิสเตอร์ลาวเอาไปเฮ็ด เบิ่งลาวไป หวดมวยข่อยลาวเอาไปเฮ็ดโคมไฟค่ะ ซื้อมาแต่ไทยแลนด์ 20 บาทนี่แหละค่ะ หรือว่า 25 มิสเตอร์ลาวเอาไปเฮ็ดอันนี้หยังล่ะ <laughs> ลำเพลินแล้ว <laughs> แล้วนุ้ยไอเดียค่ะ โอ้ย ฝรั่งเฮ็ดอีหยังกันนุ้ยไอเดียไปเบิด นี่ อันนี้ต้มกะ ต้มกะ กัดกิน เอาออกมาจากกระป๋องแล้วเราก็ไปต้มค่ะ ต้มให้มันเปื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาซุป แซ่บคือกันค่ะ เฟิร์นมาก ปลาทู ปลาทูชอบนึ่งค่ะ นึ่งมันยังแซ่บค่ะวะ ปลาทูนึ่ง แซ่บค่ะ อร่อยไหม คำใหญ่ๆ คุย บ้านเขาเอิ้นคุย วันนี้กินผักกาดอิหยังเขาเอิ้นผักกาดหยังบ่ฮู้ค่ะ ผักกาดคล้ายๆของคนกินเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยหลายค่ะ เฮ็ดงานความสะอาด เฮ็ดงานวิจัยฝุ่น บ่ได้ค่อยได้มาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกินกันนิดๆหน่อยๆ บ่ได้เฮ็ดเป็นทางการเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีเวลาค่ะ บ่มีเวลา ตื่นแต่เช้าเข้างานแต่ดึกค่ะ ก็เลิกแต่เว็น งานอำเภอ โอเคค่ะ แต่เวลารับเงินเดือนมันดีใจเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เดือนละ หักภาษีแล้วก็ได้เดือนละ 15,000